เจ้าบอกเป็นลูกของแม่ชนทิชา ตอนนี้แม่ชนทิชาเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง
ตอนนี้แม่สบายดีอยู่กับฉันในซ่องโจร แต่ตอนนี้ฉันโดนจับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงไม่รู้ว่าแม่จะเป็นยังไงบ้าง
ก็ใช่เนี่ย อยู่ในคุกเนี่ยจะไปช่วยจะไปออกไปได้ยังไงเนี่ย
เอาอย่างนี้ เมื่อพี่รู้ความจริงอย่างนี้พี่ก็เป็นห่วงแม่ไม่น้อยไปกว่าเจ้า เจ้าพอที่จะพาพี่ไปหาแม่ได้ใช่ไหม
นี่พี่ พี่พูดอะไรออกมาพี่ไม่คิด นี่พี่เห็นไหม
อืม
นี่เราอยู่ในกรง อยู่ในคุกและอีกอย่างมีผู้คุมอยู่ข้างหน้า เราจะออกกันไปยังไงล่ะพี่
จะออกยังไง
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
เอาไง
พี่ ฉันถามอะไรหน่อย ในฐานะที่พี่อยู่มาก่อนฉัน ไอ้ผู้คุมคนนี้มันชอบอะไร
ผู้คุมคนนี้พี่รู้จักดี เขาเลี้ยงพี่มาตั้งแต่เล็กๆ
ดูแล้วลักษณะไอ้ผู้คุมคนนี้น่าจะชอบไอ้นี่ว่ะ
ชอบอะไร
ชอบอะไร
ชอบกัญชา ดูลักษณะแล้วมันเยิ้มๆยังไงรู้ตา
ไม่ใช
กูง่วง่ง่วงอ๋อง่วง
มันชอบอะไรพี่
ผู้คุมคนนี้ เวลาที่ กล่อมพี่นอนแล้วเสร็จธุระอะไรเรียบร้อยมันชอบออกไปหนีเที่ยวตามงานวัดเต้นรำวง พี่ว่ามันต้องชอบเสียงเพลงอย่างแน่นอน
ชอบเสียงเพลง
ผู้คุม
ใช่
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอางี้มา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 เดี๋ยวเรามารวมหัวกันเอาอย่างนี้
ชอบเสียงเพลง ทำอะไรอ่ะ ไม่เอาได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเห่าติด
ฉัน มานี่มาฟังเป็นแผนการฉันคิดได้สดๆเมื่อกี้เลย
อ๋อเอามารวมกัน คิดว่า
เอาอย่างนี้
เอายังไงดี
ในเมื่อไอ้คนคุมมันชอบเสียงเพลง เราก็เอาเสียงเพลงนี่แหละเป็นสื่อที่จะให้เราออกไปข้างนอก
มันต้องทำยังไงล่ะน้อง
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ ร้องเพลงเรามาลำวงกันในคุกพอมันเข้ามาเราก็ค่อยย่องหนีกันออกไปข้างนอก
ยังมีจิตกระจิตกระใจมาร้องเพลงอีกเหรอ
ดีเลย
เอ้ามันเป็นแผนการไงพี่
เอาเป็นแผนการ
เออเอาพี่ร้องเอาเพลงมันๆเลย
เออเอาเพลงมันๆเหรอ
เออเออ
เพลงมันๆก็ต้องเพลงนี้
เพลงมันๆ เออ
โอเล
เฮ้ย มันจะเต้นยังไงล่ะฮะลำวงไหนเขามีเพลงช้าขนาดเนี้ย
จะไปรู้น่ะมันเพลงมันๆมีเพลงอะไรบ้าง
เอาเอางี้แกได้เอาเอาเพลงใหม่ๆเลยใหม่ๆอ่ะ
ไม่ใหม่เหรอ
เออ
เออได้ได้ได้เพลงได้อยู่เพลงหนึ่ง
เออเพลงอะไร
อ่าอ่าอ่า
วันเพ็ญ
โอ้โหใหม่มาก
เดือนสิบสองน้ำก็นองเต็ม
แต่เรามาลำวงกันในคุก
โอ้พวกมึง
ตลิ่ง
ชะ
ในติดคุกยังอารมณ์ดีกันอีกวะ
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ชะชะ
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยลอยกระทงชะ
ลอยกระทงกัน
ไม่สนใจบ้างเหรอพี่หมื่นช่วย
เริ่มเคลิ้มเริ่มเคลิ้มแล้วเคลิ้มเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
เป็นอะไร
กูเมื่อยกู
เมื่อยต้องโยกทำไม
กูนั่งทั้งวันกูจะขยับตัวมั่งเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อมาเมื่อยเออ
เมื่อย
เมื่อยแล้ว
ช่างมันช่างมันช่าง
กู
เฮ้ยแสดงว่าจริงว่ะ
มัน จริงจริงจริงด้วยเอางี้เอาอีกท่อนหนึ่ง
จริงไหม
เอาไงวะ
ร้องเลย
ไอ้ท่อนเหรอ
เออ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
ชะ ชะ ชะ
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ชะ
ชะ
ลอยลอยก็เฮ้ยเริ่มยืนแล้วเริ่มยืนแล้วเริ่มยืนแล้ว
เฮ้ย ทุกคน เป็นอะไรเนี่ย
เมื่อยขา
ยืนทำไม
สลัดขาไงเมื่อยนั่งนาน
อ๋อ
ตะคริวกิน
เมื่อยก็เดินไปที่อื่นสิจะมายืนเต้นแรงเต้นกลางนี้ทำไม
ไม่ได้เราต้องคุมนักโทษแอบคิดจะหนีไง
โอ้จะหนีไปไหนได้กรงตั้งใหญ่ขนาดนี้
เออ
เออบอกให้รู้เลยถ้าหนีหนีไม่รอดหรอกพี่นี่คุมมาหลายปีแล้ว
โอ้
มดสักตัวนี่พี่จับติดคุกนี่ตลอดชีวิตตายไปแล้ว
โอ้โหใจร้ายใจดำ
แกนี่โหดจริงๆนะพี่จุ้ย
แสดงว่ามันเริ่มจะเคลิ้มแล้ว
เริ่มเคลิ้มเริ่ม
ขู่เด็ก
ครั้ง
ยืน
นะพระยากพงษ์ท่าน
นี้ต้องไม่พลาดแน่เอาเลยพี่
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็ลองเต็ม
จ้า
โอ้โห
ตลิ่ง
เพลงมึงนี่ไร้
เราทั้งหล
อะไร
รสนิยมจริงๆไอ้ห่าจิกอะ
ายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอย
โอ้โหสนุกหนาเข้า
ไอ้ ไ
กระทง
มา
อ้
จ้า
ลอยลอยกระทง
มัน มันมัน มัน
ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้ว
เอาเลยเอาเลยร้องร้องไปร้องไป
เชิญน้องแกเอามาลำวง
จ้า
ลำวงวันลอยกระทงลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
โอ้เพลงมันเลย
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
มันเลย ไอ้ห่าพี่ต้องเข้าไปเล่นด้วยแล้ว
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริง
ร้องไปร้องไปเรา จะจะ
มาบอกท่านขออนุญาต
วันลอยกระทง ลอยลอยกระทง
เอาเลยพี่จุ้ย
ลอยลอยกระทงลอย
กันแล้วขอเธอน้องแกเออ
มันมัน น้องแก้วออกมาลำวงลำวงวันลอยกระทงลำวงวันลอยกระทง
อ้าวบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจวันเพ็ญเดือนที่สองน้ำในใน
ให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นอง
ที่สองน้ำในคลองเต็มตลิ่ง
พวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง
ลำวงวันลอยกระทง
ลำวงวันลอยกระทงลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำใน เออช่วยด้วย ติดคุก แม่จ๋า แม่จ๋าช่วยด้วย จะบ้าเลยฉันลืมไปฉันเป็นผู้คุม ไอ้พวกนี้มึงเล่ห์เหลี่ยมนักนะ คิดจะขังกู โอ้ยหอบเลย มึงหนีกูไม่รอดแล้วเว้ย อย่างนี้ต้องไปกราบทูลพระองค์ท่าน พระองค์ นักโทษแหกคุก
การที่จับ ไอ้โหดร้ายที่มันปล้นแผ่นดินเราขังคุกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก
เสร็จพ่อยัง
พี่ค่ะ กำฉันอรชุน จับไอ้คนชั่วรักชาติขังไว้ในคุกแล้วพี่ค่ะ
องค์พระยาค่ะ โปรดกอดโปรดกอดเจ้าข้า เจ้าข้าเจ้าข้าโปรดกอดตอนนี้มีเรื่องเดือดร้อนโปรดกอดโปรดกอดเจ้าข้า
มีเรื่องอะไร
บัดเดี๋ยวนี้ก้าหม่อมฉัน เอ่อ
มีเรื่องอะไรพูดมา
นักโทษทั้งสองคนที่พระองค์ให้ก้าหม่อมฉันดูแลนั้นเอ่อ
เป็นอะไรมันยังอยู่ดีใช่ไหม
หนีไปแล้วพะยะค่ะ
นักโทษหนี
เสด็จพ่อ โถ ไอ้เลว บอกมาแล้วใช่ไหมอย่าปล่อยตัวมันไปได้ สารเลว ชั่วที่สุดทำอย่างนี้ได้ยังไงนักโทษมึงปล่อยให้มันแหกคุกไปได้ยังไงมึงพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงกูไม่ต้อง
ยัง
ยังอะไร
เฮ้ย
ขอ
เฮ้ยมึงจะสู้กูเหรอ
ยังไม่เปลี่ยนข้างตบอีก
ขอที
อ้าว
ขอทีเถิดพุทธเจ้าค่ะขอทีเถิด
ขอทีเหรอบอกให้ไปช่วยไม่ไปช่วยไม่ไปช่วย เสด็จพ่อนักโทษหนีไปแล้วทำไงดีพี่ค่ะ
ในเมื่อมันหนีไปมันคงหนีไปได้ไม่ไกลถ้าอย่างนั้นคำสั่งให้ทุกคนเร่งติดตามตัวมันมาจับตัวมันมาลงโทษให้ได้
กับฉันอรชุนอาสา จะไปตามตัวมันเสด็จพ่ออย่าได้ห่วงเลยพี่ค่ะมึงไปกูไป
ฉันแล้วพุทธเจ้าค่ะไม่จะไปหรือ
เราต้องติดตามลูกเราไป
เจอเสด็จ
เราอยากจะรู้ ว่าลูกเรา มันไปอยู่ที่ไหนกันแน่
เป็นห่วงรักชาติเหลือเกิน ออกจากบ้านไปหลายวันแล้ว พี่ชิดชาญนะสิ บอกให้รักชาติไปในเมือง ด้วยเหตุใดกัน เราให้สงสัยนะ แล้วป่านนี้ลูกยังไม่มา ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง คันจะไปตามหาลูกในเมือง
เร็ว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 
ใกล้ถึงบ้านหรือยังเนี่ยน้อง
ก็คงลำบากใจแล้ว
พี่ อย่าบ่นนักเลยนี่ถึงแล้วบ้านของเรา
นี่หลังนี้เนี่ยหลังนี้เนี่ย
หลังนี้ พี่เดี๋ยวฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะแม่น่ะอยู่หน้าบ้าน ถ้าพี่ขาดเหลืออะไรพี่เรียกฉันนะแต่ฉันจะเอามาให้
ขอบใจมาก
โชคดีนะพี่
เดี๋ยวกูอาบก่อนกูอาบก่อน กูอาบก่อนเดี๋ยวกูลงโอ่ง
เทพพิชิต
สวัสดีครับแม่นะ
บุญรักษาลูก
ผมให้นามว่าชัดชัย เดินทางมาจากภายในเมือง การเดินทางของผมครั้งนี้ เพื่อมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง นามว่าชนทิชา แม่น้าพอจะรู้จักบ้างไหมครับ
เจ้ามาตามหาชนทิชาเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้น เจ้ามาไม่ผิดที่แล้ว เจ้าไม่ต้องไปหาใครที่ไหน เพราะที่นี่มีชนทิชา ผู้หญิงที่ยืนคุยกับเจ้าอยู่ตรงนี้แหละ มีชื่อว่าชนทิชา
เสด็จแม่
สิ่งใดกัน ที่ทำให้ท่าน เรียกเราว่าแม่
กระหม่อมฉัน นามวชิตชัดชัย เป็นรัชทายาท ของเสด็จพ่อเทพพิชิต ซึ่งเกิดจากสายเลือด ของเสด็จแม่ชนทิชาพุทธเจ้าค่ะ
ลูกแม่ ลูกแม่
เสด็จแม่เป็นยังไงบ้างพุทธเจ้าค่ะ เสด็จแม่เป็นยังไงบ้าง
แม่ก็สบายดี แม่ดีใจนักที่เห็นหน้าลูก ว่าแต่ลูกเถอะ มาตามหาแม่ มีอะไรหรือเปล่า
กระหม่อมชั้นชัดชัย อยากจะรู้ความจริง คนภายในเมืองพร้อมกับทั้งเสด็จพ่อเทพพิชิต ต่างประนาม ว่าเสด็จแม่ชนทิชา มีชู้จริงหรือเปล่าพุทธเจ้าค่ะ
ความจริงหนีจริงเป็นสิ่งยาก แท้ที่จริงแล้ว คนที่มีชู้ไม่ใช่แม่ แต่มันคือ พระพี่นางโฉมชาย ที่เป็นชู้
ดีพุทธ
กับชิดชาญ แต่แม่นั่นแหละ ที่โดนใส่ร้าย ว่าเป็นชู้กับชิดชาญซะเอง พ่อเจ้าหลงเชื่อ จึงเนรเทศแม่ ออกจากเมือง แม่อุ้มลูกทั้งสองคน รังคงจะไปไม่รอด แม่จึงทิ้งเจ้าไว้กับแม่นง ส่วนแม่มากับรักชาติ แต่แม่ไม่รู้ ว่าเจ้าเข้าไปอยู่ในเมืองได้อย่างไรกัน
ชีวิตกระหม่อมฉัน ทุกวันนี้ ถูกเสด็จพ่อสั่งจองจำ อยู่ณที่ปราสาทร้างวังหลัง แต่วันนี้ ในเมื่อกระหม่อมฉันชัดชัยรู้ความจริง ว่าเสด็จแม่ไม่มีชู้ เอาอย่างนี้พุทธเจ้าค่ะ กระหม่อมฉัน จะพาเสด็จแม่เข้าสู่หน้าท้องพระโรงหลวง เพื่อไปทูลความจริงต่อเสด็จพ่อเทพพิชิตเป็นยังไงเป็นกันกระหม่อมฉันขอถวายชีวิตพุทธเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น เราอย่าช้าเลย รีบไปหาเสด็จพ่อเจ้าดีกว่า
ชนทิชา เธอจะไปไหน และเด็กคนนี้คือใคร เธอแอบมีชู้เหรอ
ไม่ใช่ เด็กคนนี้ คือลูกเราอีกคนหนึ่ง
ข้าขอแนะนำตัว ข้าพเจ้านามชัดชัยเป็นรัชทายาทของเสด็จพ่อเทพพิชิต
ลูกไอ้เทพพิชิต ทำไมวะ ทำไมกูถึงหนีไม่พ้นสักที ชนทิชา
ฉันบอกความจริงกับลูกไปหมดแล้ว
เธอให้สัญญากับฉันไว้สองข้อ ที่เธอได้ขอกับฉันไว้ ฉันให้เธอได้ แต่ตอนนี้ เธอกำลังจะล้มสัญญาของตนเอง
ชิชาน
เธอกำลังจะหนีฉันไป
ได้โปรดเถอะนะ เรื่องราวมันก็ผ่านมายี่สิบปีแล้ว ฉันกับลูก จะกลับสู่บ้านสู่เมือง ไปเป็นครอบครัวสักที ได้โปรดเถอะ ปล่อยพวกเรา กลับเมืองเถอะนะ ฉันขอร้อง
ปล่อยกัน เวลาผ่านมายี่สิบปีแล้ว ได้ ถ้าเธออยากจะไป ก็ไปได้ แต่จะไปได้ ก็แค่วิญญาณเท่านั้นตายเท่านั้น
ช้าก่อนพ่อ ช้าก่อนพ่อ
รักชาติ
ที่พ่อกำลังจะทำอะไร ฉันรู้ความจริงทุกอย่างหมดแล้ว ว่าพ่อไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของฉัน ครั้งนี้ถือว่าฉันขอนะพ่อ อย่าสร้างเวรสร้างกรรมซึ่งกันอีกเลย
น่าเชื่อหรือวะ
ฉันขอพาพ่อ ฉันอยากจะพาพี่กับแม่ เข้าไปในเมือง พ่ออย่ากวางฉันเลยนะจ๊ะพ่อ บุญคุณครั้งนี้ ฉันจะไม่ลืม ฉันจะรีบกลับมาตอบแทนให้ไวที่สุด
รักชาติ เจ้ารู้ความจริงทุกอย่าง แต่พ่อ ที่ไม่ใช่พ่อแท้ๆของเจ้า ก็รักเจ้าเหมือนลูก แต่พวกมึงทั้งหมด
มาเรื่องเลย
ชิดชาน
พังความหวังของกู ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างของกูพังทลาย ในเมื่อมึงทุกคน
ปล่อยเราไปเถอะนะ
ล่วงรู้ถึงความจริง
ปล่อยพวกฉันไปเถอะ
ได้ กูจะไม่ยอมปล่อยใครไปทั้งนั้น
ปล่อยพวกเราไปเถอะชิดชาน
ขาลูก
พวกมึงจะต้องตายทั้งหมด
น้องเลือด
ชิดชาน
ไอการน้องเลือดแม่
รักชาติระวังตัวนะลูก
เสด็จแม่ระวัง ไปด้วยพระเจ้าค่ะ
รักชาติระวังตัวด้วย
ตั้งแต่เกิดมา ฉันไม่เคยขออะไรพ่อเลย แต่ครั้งนี้ ฉันขอสักครั้งนะพ่อ พ่อหลีกทางฉันไป แล้วฉันจะรีบกลับมาหาพ่อ
ชิดชานปล่อยพวกเราไปเถอะนะ ถ้าหากว่าท่านต้องการสิ่งใดในเมือง เรายินดีมอบให้ทุกอย่างเพียงว่าปล่อยสามชีวิตของพวกเราให้กลับสู่เมืองเถอะนะชิชาน
กูไม่ต้องการ
ค่อยพูดค่อยจากัน
กูต้องการเฉพาะชีวิตของพวกมึง ไอ้รักชาติ ถ้ามึงคิดจะในละคุณกู ก็เอาสิวะ
รักชาติ
รักชาติระวังตัวด้วย
ระวังตัวนะลูก
โอ้ยมาเรื่อง บ้านนี้ใครตั้งศาลพระภูมินี่มีแต่เรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยไปพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
รักชาติ
ไอ้มึงช่วย ชิดชาญ
ว่ายังไงล่ะเทพพิชิต โลกมันกลมจริงๆเราได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ท่านสร้างความแค้นให้กับเรา วันนี้แหละถึงเวลาแล้ว ที่เราจะล้างความแค้นในครั้งนี้ให้มันจบสิ้นกันไป
ก็เอาสิเทพพิชิต ถ้าหากว่าท่านตาย บัลลังก์ ก็ต้องเป็นของข้าชิดชาน
ถ้าอยากได้บัลลังก์ข้ามตกไว้ก่อน
โอ้ นี่ผ่านไปหลายปีมึงยังไม่เลิกเลวอีกนะ
ตายเถอะมึง
ฝ่าบาท
ไประวังตัว
ข้าเอง
หนีไป
ผู้ลูกของเสด็จพ่อ สัญชาติโจรอย่างเจ้า ถอยทางไปเถิด
ไอ้หนุ่มน้อย ถ้ามึงจะช่วยเทพพิชิต ก็เท่ากับเอาชีวิตของมึงมาทิ้ง ไม่อยากตาย ก็หลบทางดาบกู
เราไม่หลบท่านต่างหากที่ต้องหลบไป ท่านแน่ท่านเข้ามา
จะลุมเหรอจะลุมเราเหรอ ระวังตัวนะพุทธะ ขามัน
ตายเถอะมึง
อย่าพี่จัน
โฉมฉาย
อย่า โอ๊ย ชิจัน รู้
ตัวหรือเปล่า กำลังจะทำอะไรลงไป
รู้สิโฉมฉาย ถ้าหักหลังฉัน เธอบอกไอ้เทพพิชิต ว่าฉันเป็นชู้ ทำให้ชีวิตฉันตกอับ ฉันต้องไปเป็นโจร นี่เพราะเธอทำเท่านั้น
ฟังฉันอธิบาย ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดเรื่องขึ้นมา เหตุผลของฉันโฉมฉายมี ฉันมีเหตุผล
เธอมีเหตุผลอะไร
ฉันจำเป็นจะต้องทำแต่สำหรับเธอชิดชาน เธอจะฆ่าเด็กผู้ชายคนนี้ไม่ได้ด้วยเด็ดขาด
ทำไมฉันจะฆ่าไม่ได้
ก็เขาคือ เขาคือสายเลือดของเราเพราะกระทั่งเธอชิดชานลูกของเรา
ท่านแม่
อรชุนฟังแม่นะลูกนะ
ท่านแม่มาห้ามไว้ทำไม
แม่จำเป็นจะต้องห้าม ลูกจะเข้าใจตัวเองสมัยลูก
เข้าใจในเรื่องอะไร
ลูกประนามคนอื่นว่าเป็นลูกชู้ประนามคนอื่นว่าเป็นโจร แต่แท้จริงไม่เลยลูก ความจริงแล้ว แม่จะเล่าให้ลูกฟังลูกน่ะคือลูกชู้
ว่า
ข้อสำคัญชิดชานคือพ่อของเจ้าลูก พ่อ
ไม่
นี่คือพ่อของเจ้า
ไม่ ไม่จริงไม่จริง
อรชุนลูกลูกแม่
อ้าว และฉันล่ะ
ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง
อรชุนฟังพ่อก่อน
ปล่อยกู
อรชุนลูก
ปล่อยกู
อรชุน
ปล่อยกู
ไป
มึงไม่ใช่พ่อกู
อรชุน
มึงไม่ใช่พ่อกูมึงกลับไป
เจ้าคือลูกพ่ออรชุน
ไม่จริง
อรชุน
กูไม่มีพ่อ
พ่อนะลูก
ที่เป็นเชื้อชาติโจรอย่างมึง กูไม่มีพ่ออย่างมึง
เจ้าคือลูกพ่อ
กูคือลูกเจ้า กูต้องได้ครองบัลลังก์ มึงกลับไป มึงจะกลับหรือไม่กลับ
พ่อไม่กลับ
อรชุน
ถ้ามึงไม่กลับ กูจะหยิบยื่นความตายให้กับ
ไม่นะลูก
กูจะ
เฮ้ย
ฆ่ามึง
อรชุนเขาคือพ่อนะลูก
นี่คือพ่อนะลูก
ฉันคือพ่อ
พ่อกู
ห้ามลูกอรชุน เชื่อแม่นะลูกไป
ชาติชั่ว มึงอย่าอยู่เลย
อรชุนอย่าลูก
กูจะฆ่ามึง
ไป ไป ไป
อรชุน
อรชุน
อรชุน อรชุน
ไปเร็วๆเราอยากรู้ว่าชัดชัยอยู่ที่ไหน
นี่ไง นี่ไง
ชัดชัย
นี่ นี่
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะเสด็จ
นี่
กูรู้แล้ว
เราก็บอกให้รู้ว่านี่
นี่
ไม่ใช่ครับองค์
ชัดชัย
พระเจ้าค่ะ
เจ้ารู้ตัวหรือไม่
ฉันก็ไม่รู้
การที่เจ้าละเมิดคำสั่ง ออกจากห้องคุมขัง โดยที่หลอกลวงหรือหลอกล่อ
แต่ไอ้นู่นจำได้
ให้กับผู้คุมเนี่ย ต้องปล่อยเปิดกุญแจปล่อยเจ้าออกมาเจ้ารู้ไหมว่าเจ้ามีความผิด
กระหม่อมฉันทราบในความผิดครั้งนี้ดี แต่เสด็จพ่อผู้เจ้าค่ะ ที่กระหม่อมฉันชัดชัยทำไป ความหมายมันมีแน่นอนผู้เจ้าค่ะ เมื่อกระหม่อมฉัน ได้ออกจากคุกคุมขังไปแล้ว กระหม่อมฉัน ได้พาบุคคลสำคัญภายในเมืองอีกหนึ่งคน เพื่อมาขึ้นเฝ้าสมเด็จราชบิดา กระหม่อมฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้วผู้เจ้าค่ะที่สองคนนี้จะได้เจอกัน
ชัดชัย นี่จะพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงกัน เจ้าไปพาใครมา
ทางเบื้องพาดซ้ายผู้เจ้าค่ะ เสด็จแม่ชนทิชา
ชนทิชา
อืม
งอนกันด้วยอะไรเนี่ย
มัวแต่งอนมัวแต่งอนเดี๋ยวก็ทรงอดพยัดหาหรอกพี่ค่ะ
ใครนะแม่
ง้อกันเถอะคืนดีกันเถอะ
ไม่งอนละไม่งอนได้ไง
ทำไมอ่ะ
ก็มีชู้อ่ะ
แหมถามเขาหรือยังว่าเขามีหรือเปล่า อะโด
นี่ เห็นด้วยสองตา เห็นด้วยสองตาและหนำซ้ำยังหนีออกไปอีก
จะให้พูดไหมล่ะไอตอนที่พระองค์เห็นน่ะองค์หญิงเป็นไงเป็นลมอยู่บน บนเตียงบนพระที่บรรทมแต่ผู้ชายคนนั้นยังไม่ได้ถอดเสื้อผ้า
ใช่
เสื้อผ้าขององค์หญิงก็ยังไม่ได้หลุดลุ่ยพอมันเห็นพระองค์ปุ๊บมันวิ่งออกไปเปรียบเสมือนการจัดฉากพะยะค่ะ ลองคิดดูดีๆอะโด
เฮ้ย เฮ้ยมึงคิดได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เอาคิดได้ดิกูเป็นคน
แต่ภาพที่กูเห็นน่ะใครจะยืนยันได้
อ่ะ
ขนาดเขายังยอมรับตัวเองเลย
คิดไม่ถึงเลย
น่ะ
ว่าองค์กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เทพพิชิต ถึงหูเบา ไม่สืบดูลำคำดูหน่อ ใครเป่าหูก็เชื่อ อย่างนี้นะนะ มีหวัง คงได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้
ชนทิชา